ซิ่งนะครับตรงนี้ใน คลองนะครับน้ำนิดเดียวนะครับ
เอาแล้วมัน
ก็จะมีปลา
มันขึ้นมาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวดูมาจับมัน
อู้
ดูตราเลยจบ
เอาหายน้ำแค่นี้ครับ ดูครับ
ดูตราครับปลา
ไม่รู้มาจากไหนครับ ตัวอย่างใหญ่เลยครับ
โอ้ย
อู้
ไตรนับแต่
สวัสดีครับ มาพบกับช่องเอิร์ธสายจกนะครับอู้
โอ้ ปลาช่อนนะครับ ปลาช่อน
ปลาช่อนครับ
เออปลาช่อน
น่าจะขึ้นมาจากสระทางนู้นหรือเปล่า
ใหญ่ครับนะครับ
โอ้ อู้
โอ้
โดดไปก็โดดมา
เจ้าของเราเจ้าของ
โอ้
สระนะครับลงมือจับเองนะครับ
โอ้ ได้ต้มแน่นอนครับวันนี้
โอ้ย มือนะ
โอ้ ย่างเลยครับ
ทำนะ
ย่างครับนี่ ทีที่เอาถุงใส่
ครับเลย
เฮ้ย
มาปุ๊บเจ้าของเราจับปลาให้ตัวเองนะครับเอาไว้ต้มกินตอนเย็นนะครับ ขอขอบคุณไปยังเจ้าของ นี่ครับ อันนี้เราเอามาให้คนขับนะครับก็เอาไว้ใน ครับ นะครับ เก็บ เอาไปบนรถเองนะครับ ผมได้ปลาแล้วนะครับครับ
ได้กับข้าวเย็นแล้ว
ได้กับข้าวเย็นแล้วย่างเด้อย่างหัวหน้า
มื้อเย็นนะครับต้ม
ผัดหอยผัดหอย ผัดหอยย่างปลา
ต้มปลา
โอ้ยจอกมวยแจกทุบลงเนาะ
เอา เจออีกตัวแล้วครับในโบสถ์นี้ครับ โอ้ ปลาเหลือหลายตัวเลยครับนี่
ตราเหรอ
เอาปลาหาย หายแล้ว มุด มุดโคลนแล้วมั่ง อุ้ย ปลาดุกครับปลาดุก ตัวใหญ่เลย
ปีตู้ปีตู้
สองตัวครับอู้ นู่นนู่นนู่น นู่น นู่นพูนู่นร้อยร้อยข้างหลังข้างหลัง นู่น นั่นแหละนั่นแหละข้างหน้า
เต้นแน่น
นั่นแหละ สองตัวกนุย
เนาะ
อืม เอาแหมาหวานเลยนี่ ไปแล้วครับปลาหมอปลาเค็งครับนี่ปลาหมอครับ จานจานเอาถุงมาใส่เร็ว ปลาเค็งครับ ได้ปลาหมอก่อนเลยครับ ดูครับ เมื่อกี้ก็จับปลาช่อนใหญ่ตรงนี้นะครับนี่ โอ้มาจากไหนเยอะแยะแทบลาน ครับปลาดุกสองตัวครับ จับยังไม่ได้ครับ กำลัง อันนี้อยู่ครับ เอาไปแล้วครับ นาน โอ้ได้ต้มเลยครับพี่น้อง นี่ครับอู้ ตัวอ้วนนะครับ อ้วนนะครับขนาดปลาช่อนยังอ้วนเลยนี่ จับสายวะ ไปล้างมือได้มือล้างตรงนั้น โน่ หายบ่ มุดมุดเพาะแล้วมั้ง
เกิดให้พัง เออไปนี่ ไปนี่ อ๋อไปนี่ก็ ติด ติด
โอ้พอดีเลยครับได้ต้มเลยครับ นู่นได้อีกตัวแล้วนู่นปลาเค็งอีกตัวแล้ว
มันกลายอยู่นะ
เออปลาเค็งสองตัวครับปลาดุกอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับ ปลาเค็งอีกตัวแล้วครับโอ้โหได้อังเลยนี่ ย่างครับ เอาแล้วปลาดุกหายไปไหนปลาดุกมีสองตัวดิ โอ้โหมันครับ โน หายเลย
หมดแล้ว
เอาปลาดุกเมื่อกี้นะตามกันไปนะ วิ่งตามกันเมื่อกี้สองตัวนะ <coughs> เห็นตัวแล้วแต่ไม่เจอ เห็นตัวแล้วแต่หาไม่เจอ ไม่รู้ไปมุดขี้โคลนอยู่ตรงไหน สงสัยมุดขี้โคลนนะครับเดี๋ยว ค่อยหาวันหลังครับ นี่นะครับงานทอยครับงานทอย ทอยไกลครับ
เฮ้ยโกนไตร
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์ช่องเอิร์ธสายจกด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
โอ้ยโกนไตร